โอ้ยพ่อ ยายนี่นะ ต่อให้สวยขาวอวบน่ากินยังไงนะพ่อฉันไม่มีวันเอาทำเมียเด็ดขาดผู้หญิงอะไร ปากร้ายขี้บ่นขี้โวยวาย ปากจัดอีกต่างหากนะพ่อ
แล้วเรื่องโรงงานว่าไงเรียบร้อยดีไหม
ก็ ยังไม่เรียบร้อยหรอกพ่อ นี่เขาก็นัดให้ฉันไปเจอที่โรงงานเนี่ย
เอ๊ะ นั่นมันนายยนนี่
ใครครับ
เขาเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของพ่อฉัน เขาเป็นคนมารายงานว่ามีคนจะมาปล้นทับหลังที่ปราสาท พ่อฉันก็เลยรีบออกไปจัดการ จริงสิ นายยนอาจจะมาเป็นพยานช่วยฉันได้ เรื่องที่พ่อแม่ฉันถูกสองพ่อลูกนั้นฆ่าตาย
นายนจะไปไหนอะ
ไอ้ทัพไปทิม
แล้วมีอะไรทำไมดูรีบร้อนจัง
ผู้ใหญ่เรียกฉันมา ให้พาไปดูคดีของผู้หญิงที่เพิ่งถูกฆ่าตาย
เฮ้ย เอ็งไปบอกพ่อผู้ใหญ่ไปผู้ช่วยมาถึงแล้ว
ได้ครับพี่ อ้าว หนูพึ่ง น้าดีใจมากๆเลยที่เจอหนู หนูหายไปไหนมาตั้งหลายปีอะ
ผึ้งหายไปไหนมาไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ที่สำคัญ นายยนมาทำอะไรในบ้านคนที่ทำร้ายครอบครัวของผึ้งเหรอคะ
น้าเป็นผู้ช่วยมาบ้านผู้ใหญ่เพชรดำ แล้วไม่ผิดตรงไหนเหรอ
นายยนเป็นพวกเดียวกับสองพ่อลูกนั่นไปแล้วเหรอคะ เรื่องเมื่อห้าปีก่อน น้าบอกให้พ่อเข้าไปในป่า น้าทรยศร่วมมือกับสองพ่อลูกนั่นทำร้ายพ่อผู้ใหญ่ของผึ้งใช่ไหมคะ
เฮ้ย เสียงใครว่าดังเอะอะขับบ้าน นางผึ้งนี่เอง เธอยังไม่ยอมจบอีกเหรอ
เรื่องนี้ไม่มีวันจบ ถ้าความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย ความชั่วของพวกแกจะต้องถูกเปิดโปง
นี่ ถ้าฉันจะเอาผิดเธอข้อหาหมิ่นประมาทวันนี้เนี่ย ก็ได้นะผึ้ง อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาเลยพ่อพ่อไปทำธุระของพ่อเถอะ
ไปเว้ยยนต์
ครับพ่อผู้ใหญ่เฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์ออกที
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปฉันยังพูดไม่จบ
นี่คุณ เอานางผึ้งออกไปจากบ้านฉันซะเถอะ
เรารีบไปกันเถอะครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไม่รับฝาก และจำเอาไว้ด้วยว่าอย่ามาเหยียบบ้านฉันอีก ไม่งั้นเธอจะโดนข้อหาบุกรุก
ไปกันเถอะ
ไป
พอพ่อฉันเลี้ยงงูเห่าไว้ใกล้ตัว สุดท้าย ก็ถูกแว้งกัดจนตาย ในคืนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะไอ้นายน พ่อก็คงไม่ต้องเข้าป่าไปตาย
เท่าที่ฟัง ผมคิดว่าเป็นแผนของผู้ใหญ่เพชรดำตั้งแต่แรก
ฉันก็คิดแบบนั้น เพราะความโลภ อยากได้ที่ดิน ถึงลวงพ่อไปฆ่า จนแม่ก็ต้องพลอยตายไปด้วย ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันเสวยสุขบนที่ดินของพ่อเด็ดขาด
เราไปกันเถอะครับ
BUGABOO อินเตอร์